สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ แปดโมงกว่าๆนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ข้าวก็เหลืองอร่ามเลยนะคะ ค่ะ กำหนดเกี่ยวนะคะ วันที่ ยี่สิบสี่ แล้วนะจ๊ะ ข้าวสุกเต็มที่ค่ะ ค่ะ เก็บบรรยากาศก่อนนะคะ ข้าวสวยๆนะคะ แดดแรงค่ะ แดดแรงเลยแบบต้องเกี่ยวเร็วนะคะ ข้าวสุก ถ้าปล่อยไปถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ข้าวจะงอมมากเกินไปนะคะ ค่ะ ให้ดูบรรยากาศนะคะ ลมหนาวพัดมาอ่อนๆนะคะ แต่ก็หนาวนะคะ สวยจังเลยอ่ะ ปุ๊กว่ามันสวยดีนะคะเนี่ย สีเหลืองเต็มท้องทุ่งนาเลยนะคะ บรรยากาศสวยๆจ้า ย้อนแสงนิดหน่อยนะคะ ดูปลา ปลาว่ายน้ำกันนะคะ เราต้องไปดูทางนู้นดีกว่า นี่นะคะ ข้าวเหลือง เต็มท้องทุ่งนา ค่ะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะคะ ก็วันที่ยี่สิบสี่นะคะ เกิล ครูเกิล ครูเกิล มานี่ หืม เอาแม่ว่าจะพาไปดูปลา มันมีปลาหรือเปล่า เดี๋ยวก่อน ต้องจับอีกรอบนึงนะคะ มันยังไม่หมดนะคะ วิ่งมาวิ่งไปอะไรของมันวะ ครูเกิล ฮะ ครูเกิลมานี่เหอะ ครูเกิล ค่ะ เราก็มาดูนะคะ น้ำ น้ำมาจากไหนก็ไม่รู้นะคะ ฝนก็ไม่ได้ตกนะคะ แต่ก็เยอะ ตรงนี้ที่จับ จับ จับปลาวันนั้นนะคะ น้ำก็มาเพียบเลย ครู ครูเกิลลงไล่นกอีกแล้ว น้ำในปือมันมาหรือเปล่า ครูก็ไม่แน่ใจนะคะ น้ำเยอะมากเลย พระเอกมาแล้ว พระเอก ตามพระเอกไป ครูเกิล ครูเกิลครับ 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 เราทำอะไรครับ หาวอีกแล้วเหรอครับ ชีวิตนี้หาวอย่างเดียวใช่ไหมครับ ฮะ เมื่อมองฟ้าหม่น เหรอ ใช่ไหม คิดถึงน้ำมนต์คนสวย ใช่เปล่าวะเพลง แม่ก็ไม่ร้องไม่ถูกเหมือนกันเนี่ยหืม ใช่ไหม เมื่อมองฟ้าหม่น คิดถึงน้ำมนต์คนงาม <laughs> มองเนี่ยแปลว่ามองไปทางเนี้ยคิดถึงหน้ามนคนงาม ใช่ไหม ใช่ไหมครับ เนี่ยเพราะว่ามองมาทางบ้านเขาเนี่ย มีการเมินหน้าหนี ฮะ มีการทำเมินหน้าหนี มีการแบบ หืม นั่งทำเป็น เป็นอะไรของมัน ไอ้เขี้ยวข้างเดียว ไอ้เขี้ยวข้างเดียว หืม เดี๋ยวก่อนไม่ไป เออหันหลังให้ก็ได้เอานอนก็ได้ จะเอายังไงดีล่ะครับหืม หนูจะเดินหน้า หรือว่าหนูจะถอยหลัง เมียงมามองแอบแอบมองมองข้างๆ หืม ไม่ต้องทำเศร้า ไม่ต้องเอาหน้าซุกดิน ขุดรูลงไปอยู่ในดินเลยลูก หืมครูเกิล ขุดเป็นเป้า หืม แม่พูดเนี่ยไม่ใช่หูทำเป็นหูกระดิกกระดิกกระดิก ได้ยินไหม ได้ยินไหม ไม่ต้องมาเหลือกตามอง เหลือกตามองทำไม หันมาพูดกันหน่อยดิ อย่าทำเมิน หูเนี่ยหูอ่ะหูอ่ะ ฟังไหม ฟังไหมหูอ่ะ ลุกขึ้น ลุกขึ้น ไปแล้วนะ ไปลุกขึ้น ไม่ต้องมาทำมอง มองแม่ทำไมนุ่นแม่พาดูข้าว ข้าวเหลืองอร่าม เหลืองสวยมากเลยนะคะ ค่ะแกล้งครูเกิลนะคะ